เออ
ได้อยู่
グレネード見せないよ。
เออกูจะแตก
ここだ。
นี่ขโมยเลย
スモーク出すよ。
อ้าคอนเราก็ด้วย
โอ้พ่อวิ่งทีเดียว
大丈夫？
One back one back
โอ้ยเหี้ยเข้าหัว
リロード中。
スパイク設置。
เฮ้ยแฟดกูได้ผลนะ
A に敵。
敵残りいち。
อ๋อ one fang one fang
最後の一人だ。
スモーク出すよ。
เฮ้ยเหี้ยเสียวใหญ่แม็กกระสุนมันไม่หันหลังกันไป สู้กับมันหันหลังไปพร้อมกันเลย
แล้วกระสุนไม่หมดพร้อมกันทำเหี้ยอะไรแล้ว
เหี้ยมาถึงก็คอนเทนต์เลยเหี้ย
装備くれない
เหี้ยกระสุนหมดไปแยกย้ายเหี้ย
กูก็โลกเลยเหี้ยเขาเอามีดฟันกูตายแล้วกูโลก
เมื่อกี้กูอะไรว่าอยู่มันจะเอามีดฟันหัวใหม่เหี้ยมันหนี
เออกูก็มาได้คิดเหมือนกัน ต่างคนต่างแยกย้ายเลย
เหี้ยแม่งกูโดนโอกูโดนโอเมน
任せときなって
ร้อยเลย
โดนสองคนได้ไม่ใช่โดนคนเดียว
แหมเหี้ยโดนก่อนเจ็บเลย
見せないよ。
เตฟอสเตฟอส นี่แม่งมีสูตร
これあげる。
โอเค
リロード中。
เออ
แล้วเลยใส่
リロード中。リロード中。
見せないよ。
ครับผมครับผมครับผมนี่เป็น Nice nice. Ball ball A ball A. Maybe on on me.
スパイク設置。スモーク出すよ。
リロード中。
ลิงลิงลิง
敵残りいち
No need to pick, no need to pick. ไปทำไปทำ please please. เอ้ยฟังกูเถอะอยู่ลิงพี่ลิงไม่ไปไหนแน่นอน อย่า
リロード中。
โอ้เซฟ
いけるよ。
เจอกันเจอกัน
自業自得だよ。
บีมัน เสียเลย
วางหลังกล่องนะ
スモーク行くよ。これあげる。
ไปกูค้าง
มาแม็กไซมาแม็กไซ
เออกูค้างเออ
โอ้ยเหี้ย
เอ้า พาไปแล้ว
キャリアダウン。最後の一人だ。
โอ้อะไรวะเนี่ย
スモーク出すよ。
เจอไปไกลๆเฮ้ยแม่งเปิดไปบอกกูเลย เฮ้ย
อ๋อทีทีที
ใส่ใส่ใส่ back site back site
อ๋อใส่ใส่ไปใส่ไปใส่ไปใส่
残り
Let's go stairs, stairs, stairs.
ใส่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 เยอะเยอะ
スパイク設置。
เออเพื่อนทันหลบ
見せないよ。
ทันหลบมันรู้
In smoke, in smoke.
休憩休憩。
จ่ายทุกอย่าง จ่ายทุกอย่าง
吹っ飛ばしてスモーク出すよ。行きな。見せないよ。どっか行って。
เจมากูเอาตายแล้วเหรอเอาตายแล้ว
เฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น
เฮเว่นที ไม่ได้ไม่ได้
เหมือนแฟง
スパイク設置。ほら受け取って。使える。
One flank.
โก้โก้ท็อป
残りいち名。
แฟงแฟง
เฮ้ยมันไม่ได้จริงเหรอ
Missing shot.
Yeah I see.
My bad.
見せないよ。
น่าน่าน่า
最後の一人。
เฮ้ยเหี้ย
Ah, fuck.
โอ้โหเหลือเวลาตั้งเยอะเฮีย ทีเดียวครับเวลาเดิม
Nice.
กูอีกแล้ว
No, it's okay man.
No, it's not okay.
敵があの調子な。
ไปงั้นนะ
ไม่รู้
แล้วมันสั่งคาสึทำไม ก็คือเทมปุระละ
スモーク出すよ。
ซอสในนี้ตรงคาสึ
แต่มันไม่มีเทมปุระนะ
มันกุ้งไม่ใช่เหรอ มันใส่กุ้งไง
ต้นไม้ไม่มี
見せないよ。爆弾起動。
ที่ระวังนี่
気をつけて。
แค่แค่ทีแค่ทีทิ้งมัน
ต้นไม้ไม่มีนะสแกนแล้ว
โอเคโอเค
スパイク設置。アルティメットいけるよ。
鈍すぎ。アルティメットい
ทีโซเล่นในไซส์แหละมึงต้องมึงนั่นแหละ
พยายามเลย
เป็นกูดิดูมากดูน้ำไม่เกรงใจใคร ถ้าโดนสปริงเกอร์
残りいち名。
ตอนมีคนเจาะลิงก์
เว้งอะไรเพื่อนก็อยู่เลย
เอ้า
スモーク出すよ。
พี่กูปิดให้มึงละ <laughs> มึงจะปลอดภัยแน่นอนแต่มึงตอนนี้มึงออกมาก่อนไหมพี่ ระเบิด
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ไหน
น่าอยู่บีเมนนะให้กูเดา
อยากรู้ไหม
ใช่ใช่อยู่บีเมน เสียวไป
私にグレネード。
โอเคโอเค
King side, king side.
มันมามาเก็บก่อนเก็บก่อน
Get go, get go, inside.
โอ้ยเหี้ยพ่อ
Back side.
โอ้ยแม่งโอ้มึง
แม่งมันไปยิงไงเนาะ
最後の一人だ。
スモーク出すよ。
残りいち名。
スパイク確保。
กูซีละ
テレポート可能だ。スパイク設置。
เฮีย
まだダメ。
เล่นได้หลายที่
見せないよ。
จะได้ไม่ต้องกังวล
กูมี teleport ซีเลดี้ เฮ้ย เฮ้ยยิงกล้องทำเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
เรายิงคนแทนน่าจะได้แล้วพี่ โอ้ แต่งก่อน
あの顔を見たかい。
เสียว
と失礼。
โอ้ยสวยดี
Go B, go B.
ไปพี่
見せないよ。黙れ。
เอ้ยกบบีใครกบบีใครกบบี ดอยดอย ดอยดอย
Yeah, yeah.
พี่พี่อยู่เอมาเลย
Oh, yeah. Ah, link, link, to link.
โอ้ย
To link, to link, to link.
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เร็ว
C T, C T, C T.
ระวังนะมึงเพื่อนบอกทางมึงมี
แต่
ここだ。
見せないよ。
ไซเฟอร์อยู่
น่ากลัวเหรอให้พี่ โอ้ยพี่ก่อน โอ้ย
One more C T.
พี่พี่ก็กลัวกู
Oh. Link?
มาแล้ว
Oh, yeah, link.
อ้าว
ไม่เข้ามุมไปแล้ว
กูเกือบตายพี่แต่กูยังกลับมาได้กูเลือดเลยหนึ่ง
เอาจริงวะพวกนี้ชิบหายแล้ว
Go, go, can you smoke here?
เฮ้ย
เออชอบมันให้มึงสโมก
スモーク出すよ。
สู้แล้วพี่ ไปได้ปลาไป
A でキャリアダウン。
ไอ้เหี้ยแม่งมันสแปม
ไปก็สไปชิวชิวชิว
Yeah, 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 yeah. Chill, chill, chill.
เออ
見せないよ。
มันเอาไม่ได้หรอกมันเอาไม่ได้หรอก พี่ลองหลังก็พอ สมันหกเลย
ここ。
เออพี่ดูไปไว้แล้วพี่
เดี๋ยวต้นไม้แม่งเป็นรูเอ้ยต้นไม้อะไรบีเป็นรูไอ้เหี้ย
เออกักแล้วชักก่อนนะตี ไอ้เหี้ยไซเฟอร์มันซื้อเฉลี่ย Eight second have smoke.
เฮ้ยหลังหลัง
Flank flank หมดไป
最後の一人だ。
いただき。まだダメ。まだダメ。グレネード。
เดี๋ยวสองตัวเลย
グレネード。
เออ
見せない。
ไม่ทุกคนอย่ากลับเถอะเพื่อนไม่จากคอพี่เพื่อนไม่จากคอก็ต้องเข้าร่วม
やり。
เดี๋ยวพอต้องเข้าร่วม
リロード中。チャージがない。
ไปดีกว่าไปที่มัน
見せないよ。おしまいだよ。
พี่ระวังบีด้วยเพราะมีตัวหนึ่ง
Taking orbs.
敵残りいち名。
Has basic.
เฮ้ยจะไปก็เหรอแม่งเอาไม่หยุดเลยอะไรกันอย่างนี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไกลสแปมด้วย
見せないよ。
ลองบีนะพี่เสชอบเลิฟ
แต่มันอยู่ซีอะดิ
ไม่ใช่
注意。
โอ้ยพ่อมึงสเปรย์
โอ้ทำได้ครับสเปรย์สเปรย์มันบีมันบี
完了。
ไหนดอก
スパイクを設置。
ไม่ก็บอกว่ามันมันบีไม่แบบปืนไอเดียน
เหี้ยได้ได้โอดินมา
最後の一人だ。
ซ้าย
悪夢は終わり。
เราชนะได้เยอะแล้วก็สโมกได้ ตรงนี้
見せないよ。グレネード。
ระวังซ้ายขวา
ไม่ตายเขาวิ่งเข้าข้างบนละ
ถ้าเมื่อกี้มันยิงใกล้กูว่ากูสัมผัสได้ว่าใกล้มีอ่ะ
見せないよ。
โดนเดนเดน nice nice
A でキャリアダウン。
One C. One C. Oh, one B I mean.
敵残りいち名。
Last guy B, last guy B.
ซีทีทีที
チャージがない。
สไปอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะสิ
スリフティ。
อยู่กับเชฟเฟอร์ปะ
ไม่รู้นะก็ไซเฟอร์ตายเนี่ยไหนสไป
次はどんな作戦で来る？
ないよ。
ก็แบ็กก็แบ็กเช็ด
スモーク出すよ。
ไว้กลับทำไมต้อง <laughs> สี่สี่สี่ถึงสี่ก็ดี
Uh, two, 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 uh, man. Two B man, two B man. Oh, B, B, B.
เออโอ้โหไปยิงทันอีก
最後の一人だ。
โอ้ย กูต้องยิงทุกอย่างเลยไหมว่าเพื่อน
ว่าโดนมันแบบ
スパイクを設置。
นี่ไง
ไอ้เหี้ยแฟดกูก็ยิงให้ละไอ้เหี้ยยังจะแอบอยู่
スモーク出すよ。
เอา ใครจะโดนดิ เออ
見せないよ。
มีแค่สองตัวนะ
ภาษี
アルティメットいけるよ。
อีกตัวนะทอม
C, C, C.
แผ่นแล้วอ่ะ
C, C.
เอาไปพี่ปะ โจรเลยบุกกำลังโจร ก็ก็ก็
スパイクを設置。
Oh, two, two, top.
เฮ้ยแม่งกูโดนดันโดนมึงดัน
One back, one back.
เอาอย่างนี้แล้วกัน
見せないよ。
最後の一人だ。
โอ้ what the fuck
これあげる。
โอ้โหที่อะไรเดียวกับมันเนี่ย
มันทำไม spam smoke แม่นจังวะ
มันสมองซ้ำกูว่ะ มีความหมายสองอย่าง วันดี
Sage is B.
スモーク出すよ。
เอาพี่
ほら、受け取って。
ทำไมเจ็บตายอ่ะ
ここ。ちょっと黙って。
พี่ตัวหนึ่งวันวันวัน
決まった。チャージがない。
เยโกเกโกพี่หน้าเรา
やられたと思った。
มันวิ่งหนีไปแล้วไอ้เหี้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน มึงก็แทงกูก็แทงพี่
แต่มึงกำลังจะตายดอม
敵残りいち名。
ผ่านเว้ย
B で キ ャリアダウン。
We got spike, we got spike.
ไปดิสิ
เอาไปละ
See?
No กาแฟกาแฟ
Eh?
No, not sure.
あとさんじゅうびょう。
Planting A.
เอ
Okay, come in.
Yeah.
Play together, play together.
スパイクを設置。
Together, together.
ไอพี่มาโก เดินเลยเดินเลยเดินเลย
วับ
Uh, T P,
อาจจะในส โมกก็ทอม
T P, T P. Careful top.
ไปไปพี่ไม่ต้องไปมาล่างไปกัน
見せないよ。
go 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 together.
爆弾起動。見せないよ。
พี่โก้ดิโก้อ่ะไปไป เอาทับเอาทับ
ว่าละ เอา
まだダメ。
ดีดีดี
หลังปะวะ
ได้ได้ยาวยาวยาว
กูว่าละ
เป็นดี
C.
ชิบหายแล้วกูอยู่ไกล
Gekko last C.
เฮ้ยแล้วมันรู้ได้ไง
Man.
ไอ้เจนอยู่นี่มันรู้ได้ไง
Careful.
ไอ้เจมรู้ได้ไงอยู่นี่
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มากับเอแลนแน่เลย
เดเนียเดเนีย
โอเคใช่
スモーク出すよ。
เฮ้ยไม่โดนอยู่ไกล
แม่งไกลว่ะ
เดน
スモーク出すよ。じゃあね。チャージがない。
Careful A careful A I didn't see.
Yeah, yeah.
ไว้เก็บก่อน
Planting it, planting.
แพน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 
ไปตัวกันตัวกันตัวกันตัว
スパイクを設置。
ไว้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 
Cypher is here, close, close.
เอาพี่ปะไปด้วยกัน
敵残りいち名。
C P, C P.
รอรอรอพี่มันไปกู้เลยพี่
Nice.
เฮียเฮ้ย
ไม่ได้ใช้แฟลชเลย
あんたらに
ไม่มีโอกาสได้ใช้เลยเล่นเป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยกูว่าแฟลชโดนเพื่อนดิ
オーライ、ラッキーソックスよ。信じてるからね。
จะชนะไม่ดีอ่ะ
装備くれない？
Can you buy me?
พี่ดรอปเพื่อนดิ
Thanks.
กูว่าเอได้เลยพี่รอบนี้
ความพร้อมโอดินแน่เลยวะ
แต่มันยังไม่จับเลยนะผมไม่จับมันก็แพ้แล้ว
เดี๋ยวมันก็กลับมาจับอะทอมพอมันเริ่มแพ้เนี่ย
グレネード見せないよ。
ผมก่อน three
Coming in.
เล่นใน site อะไรเหี้ยไม่
อ่า
Dit.
two three still.
Okay. Nice.
I just
スモーク出すよ。
Still still ยิงกล้องยิงกล้อง
爆発注意。バンバン。ほら受け取って。
พี่ต้นไม้
D D D
เดี๋ยวเข้ามาต้นไม้เลย
Smoke, smoke.
Holy shit. Smoke, smoke.
敵残りいち名。
Main main main.
Nice.
เออตากู
こんなのほんのかすり傷。
กูรอดเลยพี่กูรอดเลย
すぐに良くなる。
マッチポイント。
กูเกือบตายเพราะมึงเข้ามาทันมาหากูมึงกูจะตายเมื่อกี้ที
เมื่อกี้เมื่อกี้เลนมันอันตีเข้ามาในต้นไม้
ใช่เออแล้วมึงปล่อยผ่านมันมาได้ไง
มันมันเข้ามาหากูเราหลบไปเมื่อกี้
มันแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายเป็นกูแทนเนี่ย กูเกือบตายเลย
เหี้ยมันยิงที่มันอันตีก็ดีเข้ามาหากูไอ้แต่กูไม่หลบ
ไอ้เหี้ย แต่ดีนะแกโกงไม่หันมาหากูหันมากูกูตายแล้ว
กูหลบเลย
เต็มหน้ากูเลย
<laughs> แฟตชิง
แบบพ็อปเต็มหน้ากูอะ
スモーク出すよ。
โอ้โหโห
โอ้เหี้ย
เอ
เซเซ looking again
見せ ないよ。
Careful B
She is lurking.
Nice. Chill, chill, chill.
I shot her.
No need to pick. No need to pick. Just play together. Nice, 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 nice.
Nice.
เฮ้ย
Hold still, hold still. Three A, three A. I think. One still A.
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งทอมกำลังเก็บออฟ
Yeah. One in front link. Let go. Yeah.
これあげる。
A でキャリアダウン。
There, there, there. What's there?
ここ。
残りいち名。
Nice. One more there.
แต่แต่แต่โอ้ fuck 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 เค
Oh.
เค
Easy, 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 guys.
Uh-huh. Nice.
Nice จี จี
Let's go. Let's go.
Nice one.
Thank you.
G G.
Thank you.
Good team.
เฮียไดสามไอติวได
もらったよ。
เฮ้ยมันด่าใครวะ
また会おう。
อะไรนะ
อะไรวะไอ้เหี้ยไดสามไอ้เหี้ยไดสามสิ
ใครได้สามวะ
เหี้ยโกปะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เหี้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้
กูเนี่ยไม่เอาอะไรเลย
ก็คืออยู่สิบเก้าแต้ม
ไม่ครับแบบรูบอกไอสัตว์ชื่อเจ็ด
มีแต่แมปเราบอกโอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่ครับแบบรูบอกคืออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย